วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องปูนขาวจากเปลือกหอยแครง โครงงานเรื่องนี้มีจุดมุ่งหมายของการศึกษาเพื่อลดความเป็นกรดในดิน และช่วยให้การแข็งตัวของปูนปลาสเตอร์เร็วขึ้น โดยปูนขาวที่ได้ไม่มีสารเคมีเจือปน โดยทำการทดลองสองการทดลอง การทดลองที่หนึ่งคือการทดลองลดความเป็นกรดของดินในหมู่บ้านอุทยานทักษิณนคร ตำบลนาพลู อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช แบ่งการทดลองเป็นสามขั้นตอน คือปูนขาวจากการเผาสองชั่วโมง สามชั่วโมง และสี่ชั่วโมง ผลการทดลองพบว่าปูนขาวที่ผ่านการเผาสี่ชั่วโมง ลดความเป็นกรดในดินได้ดีที่สุด ชุดการทดลองที่สอง นำปูนขาวที่ผ่านการเผาสองชั่วโมง สามชั่วโมง และสี่ชั่วโมง ผสมกับปูนปลาสเตอร์ เพื่อดูระยะเวลาการแข็งตัวที่เร็วที่สุด ผลการทดลองปรากฏว่าปูนขาวที่ผ่านการเผาสี่ชั่วโมง เมื่อผสมกับปูนปลาสเตอร์ แล้วแข็งตัวได้เร็วที่สุด บทที่หนึ่ง บทนำที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากเวลาที่มีการทานหอยชนิดต่างๆ แล้วทิ้งเปลือกไม่เป็นที่ทำให้เปลือกหอยไม่มีประโยชน์ ในการใช้งานต่างๆ เปลือกหอยก็จะเกลื่อนกลาดและย่อยสลายยาก ซึ่งปัญหาเปลือกหอยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นปัญหาของเปลือกหอย จึงคิดทำโครงงานในการนำเปลือกหอยมาทำเป็นปูนขาว ที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ปัจจุบันถึงแม้เทคโนโลยีจะทันสมัย แม้ปัจจุบันปูนขาวจะมีขายทั่วไปตามท้องตลาด แต่การซื้อปูนขาวเพื่อใช้ประโยชน์อื่นๆ ก็เป็นการสิ้นเปลือง คณะผู้จัดทำจึงคิดทำปูนขาวขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์เอง เพื่อลดค่าใช้จ่ายต่อครัวเรือน ช่วยลดปัญหาการทิ้งเปลือกหอยไม่เป็นที่ และลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำปูนขาวจากเปลือกหอยแครง สอง เพื่อนำเปลือกหอยแครงที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ สาม เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของปูนขาวจากเปลือกหอยแครง สมมุติฐานของการศึกษาค้นคว้า เปลือกหอยแครงเมื่อนำไปเผาและบดละเอียดแล้ว สามารถนำมาเป็นปูนขาวและใช้ประโยชน์อื่นได้ ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น เปลือกหอย ตัวแปรตาม ปูนขาว ตัวแปรควบคุม เวลาและปริมาณ เวลาในการทำโครงงาน เดือนธันวาถึงเดือนมีนาคมค่ะ
บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ปูนขาว ปูนขาวเป็นวัสดุที่ได้จากการเผาหินปูน โดยใช้ความร้อนสูงจะได้เป็นปูนสุก เมื่อเย็นตัวแล้ว พรมน้ำให้ชุ่มปูนสุกจะทำปฏิกิริยากับน้ำได้เป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ ส่วนที่เป็นผงแห้งได้เป็นปูนขาว และส่วนที่เป็นสารแขวนลอยคือน้ำปูนไลม์ ประโยชน์ของปูนขาว ด้านการก่อสร้างใช้เป็นส่วนผสมของปูนฉาบ ใช้ในการปรับปรุงคุณภาพของดินกระจายตัว ด้านเกษตรใช้ปรับสภาพของดินและน้ำที่เป็นกรด ด้านอุตสาหกรรม ใช้ดึงสารเจือปนในการผลิตเหล็กคุณภาพสูง ใช้เป็นสารเติมในอุตสาหกรรมยาง เปลือกหอยหรือฝาหอยหรือกาบหอย คือสสารที่เป็นของแข็งที่ห่อหุ้มตัวภายนอกของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งหอยจะใช้เป็นเครื่องอำพรางอันตรายจากสัตว์อื่น เปลือกหอยเป็นสิ่งติดตัวกับหอยมานับตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อนและฝักตัวมาจากไข่ โดยไม่ต้องลอกคราบเหมือนสัตว์อื่น โดยขนาดจะใหญ่ขึ้นมาตามขนาดของตัวหอย เปลือกหอยประกอบด้วยสารจำพวกแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นส่วนใหญ่ ส่วนที่เหลือจะเป็นสารอื่น ๆ เปลือกหอยมีรูปร่างของเปลือกไม่เหมือนกัน แตกต่างออกไปตามแต่ละชั้น อันดับ วงศ์สกุล และชนิด เช่น หอยแปดเกล็ด มีเปลือกขนาดเล็กจำนวนแปดแผ่น เรียงซ้อนเหลื่อมกันคล้ายกระเบื้องมุงหลังคา จากหัวถึงท้ายตัว สีของเปลือกหอยได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งแวดล้อมและอาหารที่หอยกินเข้าไป สีบนเปลือกหอยเกิดจากเม็ดสี ซึ่งเม็ดสีนั้นได้จากอาหารที่หอยกินเข้าไป เม็ดสีแต่ละชนิดต่างก็ให้สีสันแตกต่างกันไป เช่น สีคาโร สีคาโรทีนอยด์ให้สีเหลืองถึงส้ม บทที่สาม วิธีดำเนินการศึกษา อุปกรณ์ หนึ่ง เปลือกหอย สอง ที่ร่อนแป้ง สาม กะละมังใส่น้ำหนึ่งใบ สี่ ถ่าน ห้า เตาถ่าน หก ผ้าขาวบาง เจ็ด ไฟแช็ก ขั้นตอนและวิธีการทำ หนึ่ง นำเปลือกหอยไปล้างน้ำให้สะอาด สอง นำเปลือกหอยที่ล้างสะอาดแล้วไปตากจนแห้ง สาม นำเปลือกหอยที่ตากแห้งแล้วไปเผาแล้วใส่ถ่านทับจนปิดเปลือกหอยหมด ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง สี่ จากนั้นตั้งทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำมาตำกับครก ห้า เมื่อตำเสร็จแล้วนำมาร่อนเป็นผงปูนขาวให้ละเอียด
บทที่สี่ สรุปผลการศึกษา ผลจากการทดลอง กลุ่มของพวกเราแบ่งการทดลองออกเป็นสองชุดใหญ่นะคะ คือชุดแรกคือการทดลองลดความเป็นกรดในดิน และการทดลองที่สองคือการแข็งตัวของปูนปลาสเตอร์ผสมกับปูนขาวค่ะ เรามาเริ่มกันที่การทดลองแรกนะคะ การทดลองลดความเป็นกรดในดิน แบ่งการทดลองออกเป็นอีกสามขั้นตอนย่อยค่ะ คือเผาเปลือกหอยแครงเป็นสองชั่วโมง สามชั่วโมง และสี่ชั่วโมงตามลำดับค่ะ โดยปริมาณในแต่ละการทดลองนะคะ เราจะใช้หอยแครงหนัก ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม และใช้ดินในการทดลองจากหมู่บ้านอุทยานทักษิณ ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเราเผาเปลือกหอยแครง สาม ชั่วโมง เปลือกหอยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นคล้ายสีผงแป้ง แต่บางส่วนยังไม่เปลี่ยนสี แล้วก็ยังไม่สึกหรอ เมื่อเราเผาเปลือกหอยแครงสี่ชั่วโมง เปลือกหอยแครงเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นแล้วก็สึกหรอเหมาะแก่การทำปูนขาวมากที่สุด จากการทดลองการทดลองความเป็นกรดในดินนะคะ เราสามารถสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ โดยก่อนที่เราจะนำดินมาผสมกับปูนขาวที่เราเผาจากเปลือกหอยแครงนะคะ ดินในหมู่บ้านอุทยานทักษิณนคร เมื่อเรานำทดลองทดลองกับกระดาษลิตมัสนะคะ สีกระดาษลิตมัสอยู่ในสีระดับสีส้มเหลืองหรือระดับหกค่ะ มีความเป็นกรดอ่อนอยู่ในตัว ต่อมานะคะ เรานำดินจากหมู่บ้านอุทยานทักษิณนครนะคะ ผสมกับปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาสองชั่วโมง สีกระดาษลิตมัสเปลี่ยนสีขาวเหลืองค่ะ อยู่ในระดับที่เจ็ด และเมื่อเรานำดินผสมกับปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาสามชั่วโมง สีกระดาษลิตมัสเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอยู่ในระดับที่สิบค่ะ และสุดท้ายเรานำดินจากหมู่บ้านอุทยานทักษิณนคร มาผสมกับเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาสี่ชั่วโมงนะคะ สีกระดาษลิตมัสเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มอยู่ในระดับสิบสองค่ะ การทดลองชุดแรกของกลุ่มเรานะคะ ผลปรากฏว่าปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาสี่ชั่วโมงนะคะ สามารถลดความเป็นกรดในดินได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาสามชั่วโมงนะคะ สามารถลดความเป็นกรดในดินได้อยู่ในระดับปานกลาง และสุดท้ายคือปูนขาวที่ผ่านการเผาสองชั่วโมงนะคะ ยังมีความเป็นกรดในดินหลงเหลืออยู่ค่ะ การทดลองที่สองค่ะ การทดลองเกี่ยวกับระยะเวลาการแข็งตัวของปูนปลาสเตอร์เมื่อผสมกับปูนขาวค่ะ โดยในการทดลองนี้นะคะ จะใช้ปริมาณปูนปลาสเตอร์ในการทดลองสามช้อนโต๊ะ ผสมกับปูนขาวจากเปลือกหอยแครงทั้งสามแบบในปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สามารถสรุปผลการทดลองออกเป็นตารางได้ดังนี้นะคะ การทดลองชุดการทดลองแรกนะคะ คือปูนปลาสเตอร์ผสมกับปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาสองชั่วโมงนะคะ ใช้ระยะเวลาในการแข็งตัวประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ แล้วก็ชุดการทดลองที่สองนะคะ ปูนปลาสเตอร์ผสมกับปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผามาสามชั่วโมงนะคะ ใช้ระยะเวลาในการแข็งตัวประมาณสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ แล้วก็ปูนปลาสเตอร์ผสมกับปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาเป็นเวลาสี่ชั่วโมงนะคะ ใช้ระยะเวลาในการแข็งตัวนะคะ ประมาณสามสิบห้านาทีค่ะ จากการทดลองนะคะ ปรากฏว่าปูนปลาสเตอร์ที่ผสมกับปูนขาวที่ผ่านการเผามาสี่ชั่วโมงนะคะ สามารถแข็งตัวได้เร็วที่สุดในระยะเวลาประมาณสามสิบห้านาทีค่ะ และปูนปลาสเตอร์ที่ผสมกับปูนขาวที่ผ่านการเผาสามชั่วโมงนะคะ ใช้เวลาได้ไล่เลี่ยกันโดยประมาณสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ บทที่ห้านะคะ สรุปอภิปรายและข้อเสนอแนะในการทดลองประโยชน์ที่ได้รับนะคะ จากโครงงานเรื่องปูนขาวจากเปลือกหอยแครงนะคะ แม้ปัจจุบันปูนขาวจะมีขายทั่วไปตามท้องตลาด แต่การซื้อปูนขาวเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นเปลือง ซึ่งเราสามารถทำปูนขาวจากเปลือกหอยแครงขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์เองได้ และจากการที่เราได้ทำมันนะคะ ไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนค่ะ อภิปรายผลการศึกษานะคะ จากการทดลองที่หนึ่งนะคะ การทดลองลดความเป็นกรดในดิน ปรากฏว่าปูนขาวจากเปลือกหอยแครงที่ผ่านการเผาสี่ชั่วโมงนะคะ สามารถลดความเป็นกรดในดินได้ดีที่สุดค่ะ และในการทดลองที่สองนะคะ ปูนปลาสเตอร์ที่ผสมกับปูนขาวที่ผ่านการเผาสี่ชั่วโมงนะคะ ใช้เวลาแข็งตัวได้น้อยที่สุดค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง เราไม่ควรที่จะไปโดนหรือเขี่ยเปลือกหอยขณะกำลังเผาอยู่ค่ะ สอง หากต้องการปริมาณปูนขาวที่มากขึ้นให้เพิ่มจำนวนเปลือกหอยค่ะ สาม ควรระวังในระหว่างขั้นตอนการทำนะคะ เพราะมีการจุดไฟ สี่ ควรสวมใส่แว่นตาระหว่างตำเปลือกหอยให้ละเอียดเพื่อป้องกันเศษเปลือกหอยกระเด็นเข้าตาค่ะ